สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ตามหน้าปกเลย เราจะมารีวิวปืนของ class support กัน ปืนที่มีชื่อว่า M30 Drilling ปืนลูกซองกระบอกนี้เนี่ยไม่ธรรมดาครับ มันสามารถยิงลูกปลายได้ ยิงลูกไรเฟิลก็ได้ ครบเครื่องสุดๆครับผม โหดนะกระบอกเนี้ย เอาละเรามาแต่งปืนดีกว่า ลำดับแรกครับ เริ่มจากการยิงไวขึ้นก่อน เดิมๆเนี่ยอัตรายิงไวอยู่ที่ 200 อัพนี้ไปจะเป็น 225 แล้วก็ยัดกระสุน buckshot เข้าไปครับ ต่อมาอัพเจาะเกราะไปต่อเลย ทะลุทะลวง สุดท้ายครับนี่เพิ่มความหนาแน่นและกระจายตัวของกระสุนลูกซองเราครับ นี่แหละไม้ตายเลยอันนี้ ผมพร้อมแล้วในการออกศึกก็จัดเลยละกันนะครับศึกนี้จะจัดไปกี่ kill let's go เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเข้าสู่สงครามกันแล้วเรียบร้อยนะ นี่คือด่านโพวินส์ทุ่งลาเวนเดอร์แห่งความตายครับข้างหน้า นั่นมีคนนั่นน่ะ ยิงอย่างไกลครับ damage แค่12เอง <laughs> ปืนเรามันต้องใกล้กว่านี้ <laughs> ยิงเป็นปืนไรเฟิลไปได้ อะไรโดดทำอะไรหนุมานเหรอถวายแหวน ว่าเอ้ย มันคิดว่ามันจะพลิ้วหรอมั้ง The Matrix Go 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 โดนลอยหลังก่อนแล้ว วิ่ง เราต้องไป A หรือ C จุดนี้โคตรเคลียร์ เคลียร์เกินไปจนเหงาอะเอาจริง ไปไหนดีวะเนี่ย อะไรวะอะไรวะอะไรวะเชอร์แมนยิงแล้ววะ อาจจะสงสัยฮะ สงสัยต่อไปก็แล้วกัน โอ้โหจุด C ครับผมเปลี่ยนโหมดก่อนแล้วกัน จุด C เมื่อกี้เห็นเหมือนเขายิงประทัดใส่ตรงโขดหินน่ะ ไม่แน่ใจว่ามันยิงใส่อะไรนะ แต่เป็นว่า เราเข้า A ก่อนแล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราอยู่ A กันนะครับเพื่อนๆน่ะ มาแล้วมาแล้ว Go A แจ๋วมาก ชาร์จเลยฮะ ผมจะไปดักหลังให้ละกันเผื่อมีคนอ้อมมา หรือเพิ่งเกิด ดักเกิดนั่นเอง หวดหวดหวด หวดหลังไปหนึ่งดอก หวัดดีฉันเอง ข้างในเคลียร์แล้วใช่ไหม เช็คนอกครับ ข้างนอกยังไม่เคลียร์เลยเนี่ย โอ้ คนหน้าลูกซอง ผมลูกซอง <laughs> มันมาแคมป์อยู่ได้ นี่ใส่แคมป์มันจะลูกซองยัดนะฮะ ดอกเดียวเอาให้จุ้งไปเลย ใครอยากยึดยึดเลยละกันนะ ผมว่าผมจะไปที่อื่นแล้วว่ะ เราจะไปไหนดีวะเนี่ย เช็คแผนที่ก่อน จุด C มีปัญหาครับ เอาเป็นว่าเราไป C แล้วกันนะ ผมไม่ยึดแล้ว โอ้ C นะ C มีเสียงพาหนะข้างหน้าเรานะครับ เปลี่ยนโหมดไรเฟิล ไม่โดน เราสามารถซุ่มยิงได้ถ้าต้องการ ยังว่าวอยู่ครับ ยังว่าว เป้าหายากมากๆ กลับโหมดเดิมดีกว่าบรรจุใหม่เทิมไปด้วย Tiger นี่เองคุณผู้ชมฮะ มันคือ Tiger เรามีไม้เสียบผีอยู่นะครับ มีเสียงคมคามในนี้เหรอ เสียงคมคาม เอา ถอยก่อน ใจเย็นเย็น Tiger อยู่นี่ ต้องมีคนทำอะไรกับมันบางอย่างอะ Tiger Tiger อู้ นั่นไงพูม่าอุ้ยพูม่ายิงมาอย่างไกลเลย <laughs> ไอเราก็พยายามหลบกระสุนพวกทหารราบแทบตายนะมาเจอพูม่าอาวุธรถถังนี่มันหลบไม่ได้จริงๆ โดนจุ้งหนึ่งนี่คือต้องลอยตัวเลยนะตายนั่นเอง ผมสามารถเอาไม้เสียบผีจิ้มได้นะครับแต่เลือดมันเต็มอ่ะมันจิ้มไปมันไม่ตายอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบไร้ประโยชน์มาก มันไม่คุ้มนะฮะไม่คุ้มเสีย แต่ถ้ามันบาดเจ็บเราก็น่าจิ้มอยู่นะ กลับมาซีแล้ว
Take this while you can.
ทีมบุกฝ่ายเราดีกว่านะครับอันนี้ห้องสร้างเองน่าจะไม่มีแฮกเกอร์อยู่นะ คาดว่า มีแค่พูม่าตัวเดียวอ่ะไล่มันไป ผูหมา ไปข้างหน้านู่นแล้ว โอ้ ไม่มีมุมยิงฉันนะดิฉันรู้นั่นไง เพื่อนเจ็บ เพื่อนนายตายกลางถนนเลยมันช่วยไม่ได้จริงๆว่ะ โอ้โหมันมี <laughs> บางอย่างมา ไวเบอร์วิงฮะรถถังต่อต้านอากาศยาน หลบก่อนแล้วกัน อยู่ไม่ได้จริงๆถ้าไอ้นี่มา ยิงทีก็จอสั่นนะฮะเราอะ
I have ammunition for you.
ผมไปที่อื่นก็ได้วะ จุดที่เหมาะมากในการใช้ปืนนี้ก็คือ BCA นะครับจุดอื่นไม่ค่อยเหมาะเพราะว่ามันกว้างไงแถมมันโล่งด้วย กับ A ใหม่เหมือนเดิมแล้วกัน รอบนี้ก็ต้องไปให้ไกลกว่าเดิมครับ ข้างหลัง อยากจะเอาไม้เสียบผีอะไรไปจิ้มนะ แต่อยากเอาให้แบบทีเดียวแล้วตู้มไปเลยนะฮะจะได้คุ้มหน่อย กับความกล้าหาญที่เกิดขึ้น ถ้าจิ้มแล้วไม่คุ้มก็ไม่อยากทำ หัวแตกไปดีฮะเรียบร้อย <laughs> กระสุนไรเฟิลความแรงเท่า sniper เลยนะเว้ยบอกให้ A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  เว้ย A ไรเฟิลเตรียมพร้อม ไม่โดนหัวว่ะ ต้องซุ่ม เจ็บเจ็บเจ็บไป2 damage ครับตอนนี้ แตกหนึ่งแล้ว มีคนมามีคนมา <laughs> แสดงเลือดอย่างไกล ไม่ยิงได้ไงใครบ้าแล้ว ข้างในมีคนนะ อุ้ยศูนย์หมดตรงหน้าเขา <laughs> ดอกแรกก็โดนที่จบในชีวิต โอ้ขอบคุณหมอมากครับไม่คิดว่าจะมีคนกล้ามาช่วยเรา เดี๋ยวตาต่อไปผมจะไม่พลาดแล้ว เหมือนตั้งใจให้มากกว่าเดิม สติต้องมีสตังค์ต้องเกิด ทางขวาเหรอ เรียบร้อย เมื่อกี้เราชี้เป้าโดน class support นะครับ แต่หายไปแล้วนี่ไงอยู่นี่ เช็คขวาให้เช็คขวา เช็คขวาเช็คขวา โอ้ย come on come on come on boy ระยะไกลไปฮะเอาไม่ลง ต้องปาไฟใส่ไปก่อน หยอกมาด้วย อุตส่า <laughs> มาเจอพอดีเลย เดี๋ยวนะคนข้างหน้าผมเมื่อกี้นะเดี๋ยวนะ มันหายไปแล้วฮะ เสียงฝีเท้ามา โอเคมีเพื่อนเข้าไปเคลียร์ครับดีมากเพื่อน ให้มันได้แบบนี้สิ โหเกมค่อนข้างสูสีนะครับเนี่ยผลัดกันยึดไปผลัดกันยึดมาข้างหน้ามีคนครับอยู่ข้างล่าง ต้องไปดักหน่อยละ นี่ไง นู่นก็มีคนเยอรมันยุเยียเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะจะตามมาฆ่าเรา ไม่เห็นไม่เห็น <laughs> ต้องตาดีๆนะเพื่อนเล่นเกมเนี้ย มีอีกไหม ว้าว เอานั่น sniper นี่หว่า เดี๋ยว ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อนซืบขึ้นมาแล้วไหน sniper เมื่อกี้วะ sniper เมื่อกี้นี้ หายไปไหนหวัดดีเพื่อน อุ้ย มันน่าจิ้มดาก แต่มันหันหลังมาแล้วโอ้ย โคตรสาหัส กระสุนหมด ระยะไม่ได้ ทางซ้ายเสียงฝีเท้ามันขึ้นมาเลยนะนี่ <laughs> ฟังเสียงให้ออกฮะเอา อะไรเรา ถอยก่อนแล้วกัน กูโดนอีกแล้วคุณผู้ชมฮะดูช่องแชทตอนนี้คนจีนมันกำลังบ่นว่าไอ้พวกเวล100เนี่ยมึงเข้ามาได้ไงวะแล้ว175เนี่ยมึงหลุดมาไงซึ่งผมอะเวล175พอดีเลยนะครับ <laughs> คือห้องอะมันบอกว่ามากกว่า100ห้ามเข้านะครับแต่เราก็อึนเข้ามา <laughs> แบ่งๆกันเล่นดิวะจะกำหนดห้องทำไมอะจริงไหม มันก็ต้องแชร์กันหน่อยประสบการณ์สงครามอะอย่าเก็บไว้คนเดียว นั่นแหละครับเราเลยเข้ามาหน่อยนึงนะอยากเล่นด้วยอยากยิงคือในห้องเนี้ยไม่ได้มีผมคนเดียวที่เวล100นะครับมันมีคนอื่นด้วยไง แต่มันบ่นเฮ้ยเมื่อกี้คน เรียบร้อย ระวังนะเปลี่ยนเป็น rifle mode เสื้อ เช็คซ้ายและขวาให้ดีครับก่อนจะไปต่อเอ้าล่วงไปก่อนแล้ว perfect มาก ในบ้านเหรอปาระเบิดไฟเข้าไปดิ เฮ้ย มันนอนเนียนอยู่ได้ไอ้นี่อีกคนนึงข้างหน้ามีอีกนะครับ ผม โอ้โหข้ารออยู่ไง <laughs> เมื่อกี้เห็น spot อยู่แล้วแต่นี่มันแย่งยิงก่อนโคตรหยาบ เอาวะ เกมใกล้จะจบแล้วนะครับอีกแค่400กว่าแต้มเองคุณผู้ชมครับใกล้แล้วแหละ
Take some ammunition.
จุด A อีกแล้ว ผมอยากจะไปจุดอื่นบ้างนะครับไม่ใช่ว่าไม่อยากไปเปลี่ยนโหมด แตกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยขวาขวาขวา เปลี่ยนโหมดเตรียมตัวเอากระสุนใส่มันแบบกระจุกกระจาย หนึ่งตัวหัวนะของหัวหัว <laughs> กระสุนไรเฟิลนี่มันโคตรดี ลูกซองนี่มันกระทัดรัดไหมฮะ คล่องตัวความชำนาญมาเต็ม เข้า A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  แล้ว ซึบ เช็คข้าง A ให้แล้วกันนะว่ายังไง ตกใจหมดนึกว่าเสียงใครเสียงเพื่อนนี่ว่า กระจุกกระจายอุ้ยโอ้ ยานเกาะ เชลแมนนายเห็นใช่หรือเปล่า มีบางอย่าง หมดแล้วผมหมดแล้ว <laughs> อีกคนละ300แต้มครับคุณผู้ชมใกล้แล้ว เมื่อกี้ได้ของหมดตัวเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ นี่ไง <laughs> สวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหานะฮะ ยังมีอีกเหรอ ยังขึ้นว่าสีแดงอยู่เลยนะเนี่ย หาให้เจอสิว่าใครอ๋อสปอร์ตสวย อยู่ตรงนี้นี่เอง ไม่เอาโอ้ หวัดดี กับระเบิด มาวางดักยานก่อครับไอ้พวกบ้าพวกนี้ ยิงเคลียร์ให้ ได้ซีกลับมาคืนแล้วครับเป็นไง <laughs> ลูกปลายกับกระสุนไรเฟิลมันโหดไหม ยิงอย่างมันเลยครับผมอุ้ย เอาโอ้ <laughs> คุณถูกแบนออกจากเซิร์ฟเวอร์ฮะแอดมินเนี่ยน่าจะมาแล้วแล้วก็เห็นสกอร์เรากับเลเวลเราก็คงจะต้องเตะเลย <laughs> เพราะมันปีซะขนาดนั้นโอเคคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้ละกันครับสำหรับการรีวิวลูกซองของเราในวันนี้เป็นไงบ้างครับปืนมันสนุกดีหรือเปล่าครับผมก็ถ้าชอบเนี่ยลองไปสัมผัสหาเล่นดูได้นะครับผมวันนี้กับเกมนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับถ้าชอบในปืนนี้กับเกมนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปกับคลิปต่อไปปืนต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปเลยครับผม